กร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเกม Zombicide ว่าด้วยเรื่องของผู้รอดชีวิตในกล่องภาคหลัก ประวัติคร่าวๆที่พวกเรา GamesKradarn พอหาได้เกี่ยวกับแอล แอล เธอมีสายตาที่ดีมาก และมีมือที่มีประสาทสัมผัสยอดเยี่ยม ซึ่งความสามารถของเธออาจส่งผลให้เธอมีโอกาสเป็นนักกีฬาหรือหมอผ่าตัดที่ยอดเยี่ยม แต่เธอเลือกที่จะเป็นแค่นักวาดรูปภาพประกอบสื่อต่างๆ และเป็นเกมเมอร์ ซึ่งเรื่องพวกนี้เธอก็ทำได้ดี และได้รับรางวัลอยู่เรื่อยๆ เมื่อถึงสถานการณ์ระบาดของซอมบี้ แอลพบว่าความสามารถที่เธอมีทำให้เธอกลายเป็นนักแม่นปืน ถึงแม้ว่าเธอเลือกที่จะอยู่แบบสันโดษ แต่ลึกๆ เธอก็ต้องการพบกับคนที่รอดชีวิต และคนเหล่านั้นก็คงชอบความสามารถที่เธอมีอย่างแน่นอน เรามาเริ่มอธิบายความสามารถของเธอกันดีกว่า เธอจะมีพลังชีวิตเริ่มต้นที่ 3 หน่วย โดยความสามารถติดตัวเริ่มต้นของเธออยู่ที่อะดรีนาลีนแถบสีฟ้า เธอจะมี skill ที่เรียกว่า Sniper ความสามารถของ skill นี้คือ ถ้าเพื่อนๆเลือกยิงปืนเข้าไปในช่องที่มีผู้รอดชีวิตคนอื่นอยู่ หากทอยลูกเต๋าพลาด ในช่องนั้นจะไม่ได้รับผลของกระสุนที่ยิงพลาดตามกฎของเกม อะดรีนาลีนแถบสีเหลืองจะได้รับบวก1 action ทำให้เพื่อนๆได้รับ action เพิ่ม1 action อะดรีนาลีนแถบสีส้ม เพื่อนๆจะต้องเลือก skill ระหว่างบวก1 Die Combat หรือบวก1 Free Range Action เราจะอธิบายความสามารถของแต่ละ skill ดังนี้ บวก1 Die Combat ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะได้รับลูกเต๋าเพิ่มเติม 1 ลูก เมื่อโจมตีด้วยอาวุธระยะใกล้ หรืออาวุธระยะไกล และถ้าเป็นการโจมตีด้วยอาวุธระยะใกล้ หรืออาวุธระยะไกล 2 มือ จะได้รับลูกเต๋าเพิ่มเติมมือละ 1 ลูก บวก1 Free Range Action ความสามารถของ skill นี้คือ ถ้าเพื่อนๆทำการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล จะได้โจมตีเพิ่มอีก 1 ครั้งต่อ 1 รอบ อะดรีนาลีนแถบสีแดง เพื่อนๆต้องเลือก1ใน 3 skill ที่เธอมีในอะดรีนาลีนแถบนี้ เธอจะมี skill ดังนี้ บวก1 Die Range บวก1 Free Combat Action บวก1 Two Dice Low Range GamesKradarn จะอธิบายความสามารถของแต่ละ skill ดังนี้ บวก1 Die Range ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะได้รับลูกเต๋าเพิ่มเติม 1 ลูกเมื่อทำการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล และถ้าเป็นการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล 2 มือ จะได้รับลูกเต๋าเพิ่มเติมมือละ 1 ลูก บวก1 Free Combat Action ความสามารถของ skill นี้คือ เพื่อนๆจะได้รับ action ในการต่อสู้เพิ่ม 1 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นระยะประชิด หรือระยะไกลก็ตาม บวก1 to dice roll rank ความสามารถของสกิลนี้คือ เมื่อเพื่อนๆทอยลูกเต๋าโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล จะได้รับบวก1แต้มจากหน้าเต๋าที่ทอยได้ ตัวอย่างเช่น เพื่อนๆทอยได้ 3 ก็จะกลายเป็น 4 นั่นเอง นี่คือประวัติและความสามารถของ L หากเพื่อนๆอยากให้เราทำผู้รอดชีวิตคนไหน สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย